สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ
2566 ใครปฏิวัติก่อนแพ้ ผ่าดวงนายกคนใหม่ ภิญโญ พงษ์เจริญ ดวงการเมือง 2566 โหรการเมืองชื่อดังอาจารย์ภิญโญ พงษ์เจริญ กล่าวผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กหลังถูกสอบถามถึงดวงการเมืองปี 2566 นายกคนเก่าอยู่ครบวาระหรือไม่ และหากมีใหม่ บุคลิกภาพคนแบบไหน ถึงจะมีสิทธิ์ได้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี ซึ่งทั้งหมดทั้งมวล ไม่ได้พูดขึ้นมาลอยๆ แต่เป็นการอ้างอิงตามดาว ซึ่งเป็นเรื่องที่ชำนาญและแม่นยำที่สุดของโหรนั่นเอง ดวงการเมืองปี 2566 ผู้นำคนใหม่นั้นต้องมีบุคลิกใหม่ เลือกตั้งหรือปฏิวัติเกิดขึ้นได้หมด นายกรัฐมนตรีคนใหม่มาจากการเลือกตั้งไหม โหรตอบว่าเกิดจากการเปลี่ยนแปลง จะมีนายกคนใหม่มาจากการเลือกตั้งหรือการแต่งตั้ง มันก็เป็นไปได้ทั้งนั้น คำถามถัดมา รัฐบาลแห่งชาติมีสิทธิ์เป็นไปได้ไหม โหรตอบว่ารัฐบาลแห่งชาติอาจจะยากหน่อย แต่ว่าถ้าว่าด้วยการยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่ ก็เป็นไปตามครรลอง คำถามถัดมาและนายกคนปัจจุบันจะอยู่ครบสมัยหรือไม่ โหรตอบว่าอยู่ไม่ครบหรอก พระพฤหัสบอกตัวอักษรด้วย บอใบไม้ ปอปา ผอพึ่ง ฟอฝา พอพัน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า พวกคนที่มีอักษรพวกนี้น่ะก็มักจะเด่น มีสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรี อย่างไรก็ตามคนในรัฐบาลชุดเก่าที่มีอักษรพวกนี้ก็มีโอกาสนะ ด้านของพิธา ริมเจริญรัตน์ล่ะ โหรตอบว่า ดวงผู้นี้เป็นรูปจันทร์ครึ่งซีก เป็นดวงผู้นำ ลัคนาราศีที่เกิดเป็นลัคนากุมพล อยู่ท่ามกลางเหล่าดาวเคราะห์ เพราะเป็นผู้นำชนิดหนึ่ง จึงเป็นดวงผู้นำในดวงชะตากำเนิด จะได้เป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ แต่จะได้เป็นผู้นำเมื่อไหร่นั้น เราก็หวังเรื่องของดาวพฤหัส ตอนนี้น่ะอยู่ราศีมีน ระวังเขื่อนแตก ต่างดาวบุก หมอปลายผ่าดวงครึ่งปีหลัง 2566 ท่านยมเตือนภัยพิบัติหนัก ระวังเขื่อนแตก หมอปลายพรายกระซิบผ่าดวงครึ่งปีหลัง 2566 ผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กเผยว่า หลังจากนี้ท่านยมกระซิบให้ระวังในเรื่องของสึนามิ มีคำนี้ขึ้นมาเยอะ แต่ไม่เสียชีวิตเท่าปี 2554 ไม่ใช่สุมาตรา มันเปลี่ยนที่เปลี่ยนรอยเลื่อน ไปเกิดที่อื่นที่คนน้อย อาจจะมีการเตือนภัย มันก็เลยมีคำปรากฏขึ้น มาบนหน้าผากเต็มไปหมดเลย หลายครั้ง เพราะฉะนั้นน่ะต้องเตือนที่ไหนที่มีภูเขาไฟทั้งน่านน้ำที่มีปะการังสวยงามแถบอินโดบาหลีอาจจะเที่ยวได้แค่กลางปีหลังจากนั้นอาจจะเที่ยวไม่ได้และญี่ปุ่นไปเที่ยวบ่อยๆต้องระวัง ท่านยมพูดมาไม่ต่ำกว่า5ครั้งคำว่าแดนปลาดิบ และตรงนี้ที่มาเป็นคำเชื่อมระหว่างน้ำร้อนและน้ำเย็น ตรงนั้นน่ะจะเป็นรอยเลื่อนใหญ่ หรือรอยแตกใหญ่ รอยปะทุใหญ่ที่กระทบได้ไกลส่วนที่ไทยอาจจะได้รู้สึกถึงความสั่นแต่ไม่ตาย แต่เตือนเขื่อนจะแตกด้วยอายุและไม่ได้ซ่อมบำรุง ท่านยมบอกว่าจังหวัดที่มีสอเสือมีต้นไม้เยอะน้ำเยอะฝนตกหนัก จะเป็นจังหวัดที่คนชอบไปเที่ยวและอีกจังหวัดหนึ่งคือ จังหวัดกอไก่ท่านยม ให้คำใบ้มาเท่านี้ ส่วนเรื่องของมนุษย์ต่างดาว จะมามากขึ้นและจะมีข่าวออกมาชัดเจนพิสูจน์เลยว่าเท่าที่ศึกษามาได้มีกี่สายพันธุ์และจะมาอีกกี่รูปแบบหลายสายพันธุ์ปีนี้น่ะจะได้รู้กันว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงครั้งนี้เขามาเตือนเรื่องของภัยพิบัติดินปะทุไฟปะทุเราจะเห็นพวกเขามากขึ้นในช่วงเมษายนเพราะอากาศร้อนพื้นที่แห้งที่กว้างที่โล่งเพราะ มันจอดง่ายลงง่ายสำรวจง่ายและไม่มีใครเห็น นายกคนต่อไปคือใครดวงเมืองปี 2566 โดยหมอลักษณ์เลขานิเทศ โหนฟันธงลักษณ์เลขานิเทศเผยคำทำนายดวงเมืองปี 2566 หลังดาวพฤหัสย้าย 19 เมษายนตอบคำถามนายกคนต่อไปคือใคร เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับบ้านเมืองในช่วงหลังสงกรานต์ 2566 จะเป็นอย่างไรกับคำถามที่ว่านายกคนต่อไปคือใครโดยหมอลักษณ์เลขานิเทศได้เผยคำทำนายดวงเมืองหลังดาวพฤหัสย้าย 19 เมษายนตอบคำถามนายก ผ่านทางรายการสามแซ่บ นายกคนต่อไปคือใครมีการเปลี่ยนนายกใหม่นายกคนใหม่จะเป็นคนหน้าเก่าที่มีผู้หญิงหนุนไม่ใช่คนที่อยู่ในโพลในขณะนี้ ดาวย้ายครั้งนี้ดีใครมาเป็นนายกก็ดี ด้วยสภาวะเศรษฐกิจการกินการใช้การลงทุนดีเปิดดวงประเทศเปิดดวงเมืองต้องเลิกป่วยใจคิดหาธรรมอย่าหมดแรงอ่อนกำลังอย่าจมกับสิ่งเดิมๆวันที่ดาวพฤหัสย้ายสามารถไปไหว้พิธีเจริญพุทธมนต์นพเคราะห์เช่นวัดไตรมิตรวัดไก่เตี้ยวัดเจ้าอามไหว้พระปางสมาธิ วัดพระแก้วมรกต หลวงพ่อโสธรดวงชะตาโลกเปิดแล้วเรื่องของภัยพิบัติความแปรปรวนเรื่องของอากาศมีแน่นอนเพราะราหูทับชะตาท็อปนิวข่าบ้าน หมอนิดเปิดดวงทำนายพิธาธนาธรยิ่งกดยิ่งโตพรรคลุงป้อมแตกลุงตู่ดวงไม่ดี ประชาธิปัตย์ฝืนยาก จากที่มีชาวทวิตเตอร์คนหนึ่งโพสต์ได้อย่างน่าสนใจทำเอาผู้คนต้องมาหาดูคลิปกันบ้างเลย ลองเปิดไปดู Top News เล่นๆ เขาให้หมอนิด หมอดูมาทำนายดวงทิมพิธา หมอดูบอกว่า ยิ่งกดพรรคก้าวไกล ยิ่งโต ยิ่งถ้าไปยุบพรรคเล่นงานพิธา ยังไงก้าวไกลก็จะได้อีก เพราะดวงเขาเป็นแบบนั้น รวมถึงดวงธนาธรด้วย พิธีกรถึงขั้นไปไม่เป็นเลย ด้านชาวเน็ตก็วิจารณ์กันสนุกเลยอย่างเช่น เมนว่าเรื่องดวงน่าจะเป็นความหวังสุดท้ายของแฟนๆช่องเขาอะแต่พอหมอดูอย่างพูดแบบนี้ไม่รู้จะหวังอะไรได้ เขาไม่ทำนะครับคอมเมนต์ว่า ไม่ได้บอกแค่เรื่องของดวงนะ แต่หมอนิดยังชมวิธีการหาเสียง ด้วยการใช้ QR Code ด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า แล้วปิดท้ายพิธีกรต้องมาให้กำลังใจคนดู ก็เขาพูดตามดวงอะนะ ฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า อุตส่าห์ให้หมอดูมาน่ะ หวังว่าจะปลอบใจคน แต่เป็นหดหู่กว่าเดิมนะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าอีท็อปนิวน่ะ คือเหมือนเจ็บแต่หมอไม่รับรักษา พอไปอีกโรงพยาบาลเขาก็ไล่ให้ไปที่อื่น ชีวิตบัดซบมาก ไม่มีที่ลง ถัดมาคอมเมนต์ว่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าเชิญหมอดูมาอีก เพราะจะเป็นเราเองที่เจ็บ ฮ่าฮ่าฮ่าที่จริงแล้วน่ะ หมอคือส้ม แต่ออกตัวแรงไม่ได้ วันชัยทำนาย อิทธิพลดวงดาวทำอำนาจเก่าแตกทับ เกิดอำนาจใหม่ ประชาชนผงาด นายวันชัยสอนสิริโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook เพื่อทำนายถึงอนาคตการเมืองไทย หลังจากการเคลื่อนย้ายของดวงดาวที่มีอิทธิพลทางโหราศาสตร์ว่า จะเกิดสึนามิทางการเมือง เกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ จะได้เห็นโฉมหน้าใหม่ทางการเมือง เศรษฐกิจและสังคม นายวันชัยระบุว่า วันที่ 19 เมษายน ช่วงดึกดาวพฤหัสจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษ ซึ่งเป็นดวงเมืองในตำแหน่งราชาโชค สถิตอยู่ 1 ปี ต่อแต่นั้น 17 ตุลาคมปีเดียวกัน เวลา 6:22 น.ดาวราหูเคลื่อนย้ายออกจากราศีเมษ อันเป็นดวงเมืองมาอยู่ในราศีมีน ซึ่งเป็นอริอยู่ในตำแหน่งที่เป็นลบ เมื่ออริมาเจอกับราหูเลยกลายเป็นเรื่องที่เป็นคุณเป็นบวกกับประเทศ สถิตอยู่ถึง 2 ปีครึ่ง เมื่อพิจารณากันลึกๆแบบสุดๆ โหรท่านว่า จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางอำนาจของประชาชน อำนาจใหม่ คนใหม่จะเกิดขึ้น ส่วนคนเก่าจะสูญสิ้นแตกทับ ติ๊กกลิ่นสีเจาะ3ลายเซ็น ลุงตู่ลุงป้อมเสี่ยหนูใครได้เป็นนายก ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถในวงการบันเทิงแถมมีข่าวว่าดูดวงแม่นยิ่งกว่าตาเห็นสำหรับติ๊กกลิ่นสีหรือชาญณรงค์ขันถี่เท้าล่าสุดเจ้าตัวชอบทำนายทายทักลายมือลายเซ็นจนหลายคนบอกว่าแม่นงานนี้รายการคนดังนั่งเคลียร์ทางสถานีช่อง 8 เลยขอเชิญมาเปิดใจที่มาของการดูดวง พร้อมเปิดคำทำนายว่าหลังเลือกตั้งปี 66 ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ลายเซ็นคุณพิธาแบบนี้ดีไหม ติ๊กตอบว่าเขาเขียนตัวพีโยกขวาใช่ไหมเขาอ่อนไหว จะถามใช่ไหมว่าอย่างไรก็ถือว่าใช้ได้นะไม่ได้น่ากลัวอะไร ท่าทางคนนี้น่ะจะใหญ่โตไหม ติ๊กตอบว่าใช้ได้ครับคำถามถัดมาต่อไปลายเซ็นคุณทักษิณชินวัตรแบบนี้ล่ะติ๊กตอบว่า เขาเกิด 26 กรกฎาคมวันอังคารคุณทักษิณชินวัตรเขาไม่ได้เขียนพยัญชนะเขาใช้เส้น เส้นเป็นตัวสัญญาณบอกเส้นตรงเส้นแนวตั้งกับแนวนอน คำถามถัดมาคนนี้ไม่มีทางรู้แน่ว่าใครคนนี้ล่ะ ติ๊กตอบว่าถ้าผมรู้ล่ะเขาเกิดวันอาทิตย์ที่ 21 มีนาคมราศีมีน ลัคนาราศีมังกรอันนี้คือประยุทธ์จันทร์โอชาเขาเขียนปอป่าโยกซ้ายเขาเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองมากท่านเพิ่งเขียนได้ตำแหน่งนี้เมื่อไม่นานเมื่อก่อนไม่ได้เซ็นแบบนี้ คำถามถัดมาอ๋อเหรอ ลายเซ็นนี้เป็นคนเจ้าอารมณ์ไหมติ๊กตอบว่าอย่าบอกเจ้าอารมณ์ไหมเจ้าชะตาเป็นคนหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีอาทิตย์แตกกับสามขัดแย้งเวลาจะพูดก็จะแบบไม่เคยเห็นเหรอ เคยเจอเปล่าไม่เคยเห็นหรือไงคำถามถัดมาจะได้เป็นนายกอีกครั้งไหมติ๊กตอบว่าน่าสนใจ แต่มีคนนึงน่ะเกิดราศีสิงห์ลัคนาราศีเมษรหัสหมายเลข 13 พิธีกรถามว่ารหัสหมายเลข 13 ใครคะ คุณอุ๊งอิ๊งเหรอติ๊กตอบว่าผมก็บอกไว้เฉยๆไม่ใช่ไม่ใช่คำถามถัดมาถ้างั้นฉันเอาอีกหนึ่งคนก็แล้วกันลุงป้อม ติ๊กตอบว่าลุงป้อมน่ะเกิดวันที่ 11 วันเสาร์เสาร์ทางกาลโยกเป็นอะไรต่อไปเป็นธงชัยคำถามถัดมา ตกลงลุงป้อมใช่ไหม ติ๊กตอบว่ามีหนึ่งน่ะประยุทธ์วันอาทิตย์ที่ 11 มีนาคม ลุงป้อม 11 วันเสาร์อนุทินชาญวีรกูล 13 กันยายนวันพุธ พิธีกรถามว่า 3 คนนี้ใช่ไหมติ๊กตอบว่าผมดูตัวเลขนะ เราจะไปทำนายทายทักถามว่าใครมีพลังมากกว่ากันแต่ผมบอกว่าใครมาก็ดี พิธีกรถามว่าก็ดีหมดเลยใช่ไหม3คนนี้ติ๊กตอบว่าทั้งหมดถ้าใครขึ้นเป็นนายกน่ะดีหมด พิธีกรถามว่า พอดูออกแล้วกัน1กับ3น่ะก็คือเสี่ยหนูค่ะ ติ๊กตอบว่าพูดไปเองนะเปล่งวาจาไปเองนะ